สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาต้ม มะระใส่ผักกาดดองนะคะอันดับแรกเราก็จะเอาหมู มาผัดก่อนนะคะจะต้มใส่หมูสามชั้นนะคะ เราใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาหมูสามชั้นไปผัดให้ เหลืองก่อนนะคะ ไม่ต้องผัดให้สุกมากนะคะ ผัดให้แบบสีเหลือง ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มมีสีสันแล้วนะคะ แล้วก็จะเอาข้างที่มันไม่สุกลงค่ะ อันนี้ก็จะมีเสียงนิดนึงนะคะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ แล้วก็ ปิดไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอามาใส่หม้อนะคะ ค่ะ ใส่ลงไปเลย หลังจากนั้นเราก็มาเติมน้ำนะคะ ค่ะ แล้วก็ปิดฝาก่อนนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ แล้วค่อยมาใส่มะระกันค่ะ นี่เมื่อน้ำของเราเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักกาดดองค่ะ ผักกาดดองนี้เราก็ต้มน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มน้ำทิ้งก่อนนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่มะระกันนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ มะระก็จะออกสุกนิดนึงนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาหม้อให้เดือดก่อนนะคะ อันนี้ ก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะมาคนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ แต่ยังไม่ปรุงนะคะ คนให้เข้ากันก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็ต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ ปิดฝาค่ะ อันนี้ก็ต้มมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เครื่องปรุงค่ะ อันนี้ก็จะใส่พริก มะเขือเทศ แล้วก็กระเทียมนะคะ เพื่อความแซ่บนะคะ กับพริก ก็จะออกรสชาติ แล้วก็ใส่กระเทียมไปเลยค่ะ ก็ใส่มะเขือเทศไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดหอมด้วยนะคะ เห็ดหอมเราทำเป็น อ่า สูตรโบราณเนาะ ใส่เยอะๆค่ะ อันนี้ส่วนตัวเราชอบนะคะ เราก็ใส่เยอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่กันนะคะ เดี๋ยวมาปรุงกันค่ะ เครื่องปรุงก็ปรุงไม่ยากนะคะ เราก็จะ ใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็ใช้เกลือด้วยนะคะ ส่วนตัว น้องปูจะชอบใส่เกลือเวลาทำกับทำอาหารนะคะ แต่เกลือมันจะได้ไม่มีกลิ่นของ เอ่อ น้ำปลานะคะ แล้วก็ใส่ซอส อันนี้น้ำมันหอยไปด้วยนะคะ แล้วก็ซอสค่ะ ซอสฝาเขียวใส่หมดเลยค่ะ เหลือนิดเดียว เราก็จะใส่รสดีไปด้วยค่ะ รสดีมีน้อยหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นก็ คนให้เข้ากันนะคะ รู้สึกหม้อจะเล็กนะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะ ต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แต่ต้มเป็นไฟอ่อนนะคะ เพื่อให้มะระเราเข้าเนื้อกันนะคะ จะได้อร่อยค่ะ อันนี้ก็ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ น่ากินไหมคะทุกคน มะเขือเทศนี้แตกเลยค่ะ อร่อยค่ะ น้องปูก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กับน้องปูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ